ใครอนุญาตให้แม่กินอาหารจานนี้คะ อาหารพวกเนี้ยหนูเป็นคนซื้อมา แล้วก็เอามาทำกินเอง คุณแม่ไม่มีสิทธิ์เลยนะคะ
พี่ฟองทำไมแม่จะกินอาหารบนโต๊ะนี้ไม่ได้ พี่ก็เป็นสะใภ้แม่นะ พี่จะไม่ให้แม่กินอาหารแบบนี้ได้ยังไง
ตอนนี้ไม่ใช่แค่แม่นะ แกด้วยอุ๋มอิ๋ม
เอ้า พี่ฟอง นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ
คุณแม่คะ ถ้าคุณแม่อยากกิน คุณแม่ก็ต้องจ่ายเงินหนูมาก่อนนะคะ
อะไรนะ แค่ฉันจะกินข้าวในบ้านเนี่ย ฉันต้องจ่ายเงินด้วยเหรอ
ใช่ค่ะคุณแม่ จานเนี้ย50 บาทนะคะ ส่วนจานนั้นก็60 บาท จานนี้ก็50 บาทนะคะ จานนี้แพงหน่อยนะคะคุณแม่ จานละ100 บาท แต่ว่าคนกันเองหนูลดให้แค่80 บาทก็พอค่ะ ส่วนข้าวก็20 บาทค่ะ คุณแม่สะดวกจ่ายเงินสด หรือว่าสแกน QR code ก็ได้นะคะ
นี่พี่ฟอง พี่จะบ้าไปแล้วหรือไง แค่กินข้าวด้วยกันแค่เนี้ยทำไมต้องทำกันถึงขนาดนี้ด้วย
ใช่ ฉันเป็นแม่นะ ไม่ใช่คนนอก ทำไมเธอถึงคิดเล็กคิดน้อยกับฉันแบบนี้
คุณแม่คะ ถ้าคุณแม่ไม่พอใจ คุณแม่ก็ไม่ต้องกินกับข้าวที่หนูซื้อมาก็ได้นะคะ คุณแม่ก็ออกไปกินข้างนอก หนูจะได้ไม่ต้องเสียเวลาซื้อมาทำ
ถ้ามันจะขนาดเนี้ย ฉันไม่กินก็ได้
ใช่ค่ะ หนูก็ไม่กินด้วยเหมือนกัน
ฟอง นี่คุณเป็นอะไรของคุณเนี่ย ปกติ คุณก็ไม่ได้เป็นคนแบบนี้ แล้วทำไมอยู่ดีๆ ถึงได้เปลี่ยนไปล่ะ
ทำไมฉันถึงเปลี่ยนไปงั้นเหรอ คุณลองถามแม่คุณดูไหม แม่คุณทำอะไรกับฉันบ้าง ฉันแค่เอาคืนแค่เนี้ยทำไมฉันจะทำไม่ได้
แต่คนที่คุณกำลังเอาคืนเนี่ย คือแม่ของผม แล้วก็เป็นแม่ผัวคุณด้วย คุณทำแบบนี้ไม่ได้ คุณได้ยินที่ผมพูดไหม ผมถามว่าคุณได้ยินที่ผมพูดไหม
ก็นี่มันแม่คุณไม่ใช่แม่ฉันซะหน่อย
พอเถอะลูก อย่าทะเลาะกันเลย ฟอง แม่ผิดเองแหละ ฟองจะทำอะไรแม่ก็ยอมแล้ว หรือจะให้แม่กินข้าวกับน้ำเปล่า แม่ก็ทำได้
อย่านะคะแม่ พี่เล พี่ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งสิ พี่จะให้พี่ฟองทำกับแม่ของเราแบบนี้ไม่ได้นะ
ฟอง ออกมาคุยกับผมมานี่
เนี่ยปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
นี่ ฟอง ผมไม่รู้นะว่าคุณกับแม่ผมมีปัญหาอะไรกัน แต่ตอนนี้ คุณช่วยให้เกียรติแม่ผมแล้วเคารพแม่ผมหน่อยได้ไหม คุณทำแบบนี้ ผมอึดอัดใจแล้วรู้ไหม คนหนึ่งก็แม่อีกคนก็เมีย
เล คุณไม่รู้หรอกว่าที่ผ่านมา ฉันรู้สึกแย่แค่ไหน
ฟอง
สรุปคุณแม่จะเอายังไงคะ ถ้าคุณแม่จะกิน คุณแม่ก็ต้องจ่ายเงินหนูมา แต่ถ้าแม่ไม่อยากกิน คุณแม่ก็ออกไปกินข้างนอกค่ะ อืม อร่อย อืม อันนี้ก็อร่อย
นี่พี่ฟอง พี่จะใจร้ายกับแม่ผัวตัวเองเกินไปแล้วนะ พี่เล พี่ต้องจัดการพี่ฟองเดี๋ยวนี้เลยนะ
ได้ คุณจะเอาแบบนี้ใช่ไหม งั้นอาหารบนโต๊ะนี้ทั้งหมด ผมซื้อเอง อันนี้ เอาไป ไม่ต้องทอน
เฮ้ยเลยขอบคุณมากเลยนะคะ ให้เงินหนูด้วย
แม่ครับ ผมให้ครับ ต่อไปถ้าแม่อยากกินอะไรอ่ะ แม่ออกไปซื้อได้เลยนะครับ จะได้ไม่รบกวนคนอื่น
ขอบใจมากนะลูก เล นี่ คุณให้เงินแม่คุณด้วยเหรอ
ก็นี่มันเงินของผม ผมจะให้ใคร มันก็เรื่อง อุ๋มอิ๋มพี่ให้ ถ้าอุ๋มอิ๋มกับแม่ อยากกินอะไรก็เอาเงินที่ซื้อได้เลยนะ
ขอบคุณนะคะพี่เล
อ๋อ แล้วอาหารบนโต๊ะนี้ ผมซื้อแล้ว มันก็ต้องเป็นของผม คุณไม่มีสิทธิ์กิน
เลยทำไมคุณทำกับฉันแบบนี้ กลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
สมน้ำหน้า
แม่ว่าหนูเหรอคะ
เปล่า สมน้ำหน้าเจ้าเรต่างหากล่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่าแผนการของเราจะสำเร็จ
แผนพี่ฟองเนี่ยสุดยอดไปเลยนะคะเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้วล่ะ
ว่าแต่ทำไมเราต้องเล่นใหญ่กันขนาดนี้ด้วยล่ะคะ เราแค่จะขอเงินพี่เลออกไปช้อปปิ้งแค่นั้นเองนี่
ก็ไม่ เฮ้ยอุ๋มอิ๋ม พี่ชายแกน่ะสิขี้งกจะตาย ขนาดฉันขอเงินไปเดินตลาดนะ ยังไม่ให้เลย พี่ชายแกควรเจอแบบนี้แหละ
ใช่ลูก แม่อยู่บ้านทั้งวันอะเบื่อจะแย่อยู่แล้ว ไม่รู้จะทำอะไรเลยเนี่ย
เสร็จงานเนี้ยพี่ฟองอย่าลืมไปง้อพี่เลนะคะไม่งั้นนะพี่เลโกรธแย่เลย
นั่นสิ งั้นก่อนไปง้อ เราเอาเงินเนี้ย ไปช้อปปิ้งก่อนดีกว่าไหม
จัดไปสิลูก
เราไปช้อปปิ้งอะไรดีคะ
นั่นสิ
แม่คิดออกแล้วว่าแม่จะซื้ออะไรอะ
งั้นไปกันเลยไหมคะ ไป